คลิปนี้กาชาได้ ห่วยที่สุดแต่เล่นมาแล้ว สวัสดีครับ <coughs> ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะแล้ววันนี้อยู่ในคอนเทนต์กาชาอีกแล้วนะฮะ อย่างที่บอกฮะช่วงนี้กาชากันไปยับยับเลยนะ ก็เอ๊ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า artifact นี่มัน ถ้าหมดมันใช้เพชรกดเปล่าวะ เออ ไม่รู้ไม่รู้ แต่ผมจะมาเอานี่นะฮะ แสงมืดนะ หลังจากที่วิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะมาแล้วนะฮะ ผมว่าลมอ่ะน่ากด แต่ผมไม่มีงบลองละ เออ สารภาพว่าถ้ามีงบแบบแต่ก่อน คือถ้ายังทุ่มกับเกมนี้อยู่ผมก็คงกดแหละ แต่ตอนนี้แบบ รู้สึก เออ นั่นแหละ ลด พยายามลดตัวเองนะ ลดการเติมของตัวเองนะ อยากจะสร้างซีรีส์แบบเกมต่อไป อยากจะสร้างนิสัยตัวเองใหม่ว่ากูทำช่องที่ไม่เติมเงินเว้ย Battle Pass อย่างเดียวแล้วกัน <laughs> ไม่น่ารอดเนาะ เออ นั่นแหละ โอเคธาตุมืดอ่ะ มันเก่งอยู่แล้ว พอมี artifact มา มันทำให้น้องเป็น damage ได้ ไอการที่มันแบบ บอกว่าหลังจากที่ใช้ skill แล้วมันจะลบ root ออกอ่ะ แล้วทำ damage เพิ่มขึ้น ตอนแรกมองว่าเป็นข้อเสียนะ แต่จริงๆ คือข้อเสียมันน้อยมากๆ พอจริง ๆ แล้วพอเอา root ออกอ่ะ ความโหดของน้องไม่ได้ลดลงเยอะไง ความโหดไม่ได้อยู่ที่ว่าทำให้เดินไม่ได้ แต่ความโหดมันอยู่ที่ทำให้มารวมอยู่ตรงหน้าเรา โดยที่ไม่เหลือ buff เลย มันดูดแล้วลบ buff นี่คือความโหด ส่วน root คือของแถม เพราะฉะนั้นการที่ลบ root ออกแทบไม่มีผลเท่าไหร่ในความคิดผม และอย่างเดียวที่ทำให้ดูเหมือนเป็นข้อเสียร้ายแรงก็คือเล่นกับเอาน้องไปเล่นกับลิงแสง ซึ่งเอาจริงๆใน RTA มันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำ เพราะว่ามันคือ root กับ root สองตัวอยู่ด้วยกัน ฝั่งตรงข้ามเขาจะเคาน์เตอร์คุณง่ายมาก เออ เพราะฉะนั้นผมว่าข้อเสียเนี่ย มันถ้าพลิกเป็นมันไม่น่าจะเป็นข้อเสียที่น่าที่ต้อง concern เท่าไหร่ เออ ส่วนตัวนักดาบเวทแสงนะ ก็เอาจริงๆของเดิมเรียกว่าไม่รู้ใส่อะไรให้ อันนี้มาโอเค เพิ่ม attack speed อ่า ก็โอเคมันมันคือน้องก็ต้องการ attack speed เพื่อที่จะ heal ได้เร็วขึ้นถูกไหม มันก็ใช้อยู่ อ่า whatever C effect อืม แต่ว่ามันก็โอกาสติดเนี่ยมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องโดนโจมตีด้วยตัวที่ติด ซี ซี อยู่ ซึ่งมันก็อาจจะต้องบอกว่าไม่ใช่ตัวที่ติด stun ไม่ใช่ตัวที่ติด freeze เพราะติด freeze ติด stun คง attack คุณไม่ได้ โอเคป่ะมันต้องติดเหม่อลอย ติดใบ แล้วตีธรรมดาใส่อะไรเงี้ย โอเค ติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม attack speed ก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้จริง เออ decrease damage receive ห้าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยมันได้ใช้อยู่แล้ว ก็คือพอ attack speed ขึ้นตัวเองโดน damage น้อยลง เออ มันก็น่าสนใจนะเพราะน้องก็เป็นตัว tank อยู่แล้ว เออ apply block benefit ก็คือปีกแดง on target สิบสี่วิห้าสิบห้า chance benefit ก็คือเมื่อ เอ่อ เมื่อลบ buff ของศัตรูได้ ก็จะแปะปีกแดงไปด้วยโอกาสติด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มากไม่น้อยก็ถือว่าเป็นของแถมที่เพิ่มมาแล้วมองว่ามันอัปเกรดได้ ตอนนี้รู้สึก ผมรู้สึกนะว่า Artifact กำลังจะถูก ใหม่ๆที่มา มันจะทำให้ไม่โหดเหมือนอันแรกๆ อันแรกๆมันดูแบบมาแล้วว้าวอ่ะ อันนี้มาแล้วแบบ เฉยๆ ว่าแสงอย่างเงี้ย มาแล้วว้าวนะ แต่มันไม่ว้าวเหมือนตัวก่อนหน้านั้นอ่ะ เออ มันแบบมันมันเป็นตัวพลิกเลยอ่ะ มันเปลี่ยนไปเลย แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าแย่ ผมว่าก็ไปในไปในทางที่ดี ถ้าจะให้ดีคือ nerf ของแรกๆที่ออกมาที่มันรู้สึกผิดพลาด แค่คุณรู้สึกผิดพลาดนะ ถ้าทางคอม Com to Us หรือทาง Summoner War รู้สึกว่าไอ้ของอันนี้มันทำผิดไปแล้วอ่ะ มันมันโหดไป คุณก็ไป nerf มัน เออ ผมว่าผู้เล่นรับได้นะ เออ เพราะถ้าเกิดคุณจะมา way ที่ว่า artifact ใหม่ๆ คุณก็จะมาเป็นความโหดระดับนี้แล้วอะนะ นะ โอเค เดี๋ยว อันนี้ไม่อยากกดทีละอันเลยอะ คือแบบ เสียเวลาปะ คือที่มันเหลือเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจมานั่งกดดูดิ กดได้กี่อันเนี่ย ไม่กี่สิบอะ เออ น่าจะไม่แค่กี่สิบนะ เดี๋ยวกดกดทิ้งไปก่อนไหม แล้วก็ ผมคงอาจจะกด อืม ตัวละอันสองอัน ละมั้ง มั้งนะ อาจจะตะบะแตกกดต่อ สิบอัน เหนื่อยสิบเอ็ดอัน อ่าไปไปไปที่สิบสองอันก็ได้ อ่าสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ผมรู้สึกว่ากด artifact มันช้ากว่ากดตัวละครไงไม่รู้ มาทอง ยัง ยังไม่มา ไม่ โอ้โห อย่าว่าแต่ทองม่วงยังไม่มาเลยอ่ะ ม่วงหนึ่งอัน โอ้ <coughs> ดวงดีแล้ว ไม่มาอยู่ดี เอาตัวห้าดาวดิ แฟกทองสี่ดาวนี่แบบ ย่อยจนคลังล้น คือผมเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงต้องเอาคลังคลังสำรองแบบนั้นขึ้นมา แบบกดกาชาล้นแล้วไปอยู่ในคลังสำรองก่อนเลย ผมเข้าใจเลยนะ พอพอกดกาชาแล้วแบบเฮ้ยใช้เพชรได้ก็โอเค ถ้าใช้เพชรไม่ได้นี่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าใช้เพชรได้มันก็โอเค ผมก็พร้อมที่จะกดนะนะ แต่ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้ ไม่มีห้าดาวหลุดมาเลยเหรอ เกิน เกินไป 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 อันนี้ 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 อันนี้ก็เกินไป ไม่ ไม่มาเลย นี่ จุดมุ่งหมายเราชัดเจน มา ทำการไล่ลำแล้วกด อุ้ย สีทองมาอยู่ แปลว่าห้าดาวใกล้มาหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย กดจนการันตีไม่มาเนี่ย ไม่ได้อยากได้แค่ตัวเดียวด้วยดิ นี่บัฟ บัฟยังอยู่เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร กดใหม่ก็ได้ แต่ถ้าบัฟนี้มันจะราคาถูกไปใช่ไหม คุณต้องได้ บัฟ ราคาแพง ต้องคืออะไร ต้อง ต้องกดด้วยนี้เหรอ เอาไปดิ ยกให้ ลาภสรรเสริญ นี่แน่ ตูม ไป ก็ยังไม่มาอยู่ดี จริงๆแล้วช่วงนี้ไม่ใช่เลย กูดวงซวย ดวงกูกาก คือคนที่อยู่ในห้องแชทก็จะทราบนะฮะ ผมดวงดีในการได้ rune เลียแม็ก เอ้ย rune เลีย <laughs> ได้อะไรนะ สมุดมาสองเล่มนะฮะ จากการค้าแค่สามเล่มเว้ย ที่แบบ critical ที่แบบ S tier แบบ max มาไหม โอ้ลิง คือ คือการได้สมุดสองเล่มที่แบบ tier max มา แบบ max max เลยอ่ะ แม่งแบบ สองเล่มอ่ะ เฮ้ย มัน มันดีมากเลยนะ มันคือแบบ จุดสูงสุดอ่ะ แต่ได้มาสองเม็ดก็โอเค ก็ ก็ยังขาดอีกสี่เม็ดเพื่อจะได้หนึ่งตัว <laughs> ไม่เชื่อลองไปครับครับดูนะ คุณจะได้คีแหละ แต่คุณจะได้คี tier อะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง เออโมก็ไปนานนะฮะ โอ้เลเว่น ไม่มีตัวเด้ คือเหมือนได้ โอ้โห แล้วนี่ก็คือการันตีสองครั้งติด มีใครเกลือกว่านี้ไหม แล้วคือสีทองแทบไม่ออกเลยนะ ดูดิ หรือว่าต้องดู ต้องดู ต้องดูจนถึงหน้าเนี่ย อ่า ไป เปลี่ยนสี โอ้ ไม่ใช่ละ อะไรวะ ปรับเรทปะเนี่ย คือผมจะได้วันแรกที่ artifact เข้าแล้วผมมากดอะ สีเปลี่ยนรับยับเลย นี่อะไรอ่ะ เอาจริงดิ ผมว่า ไอ ดี บั๊กละ สาม สามทีสีฟ้าล้วนนี่นะ สามสิบ สามสิบครั้งเลยนะ มัน มันใช่เหรอ มัน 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 มันแบบไม่ใช่แล้วปะ คือแบบฮะ ได้ด้วยเหรอ เออผมจะไปไหนเนี่ย ไปไหนก็ได้ที่มันเป็นการย้ายเซิร์ฟอะเอาจริง เฮ้ย ตำราโบราณปะตำราโบราณ ตำราโบราณมันเขาว่าไว้ โบราณเขาว่าไว้ เออะไรวะเอย่าปะ แถวตรงกลางปะ ไม่ใช่อ่ะ เอ้ากดผิด เอย่าแบบไหนวะ เออ แบบไหนวะไอ้บ้านล้างอะไรนั่นมันอยู่ไหนวะ ไม่ไม่ใช่เอย่า แถวๆนี้เหรอ ไม่ใช่ผมลืมวะ รูเดลินเหรอ เออหรือหรือจะรูเดเอ๊ะแถวแถวนี้ปะ ใช่ไหม ผมว่าใช่อ่ะ ไปดูกันไปดูกันผมแต่ผมว่าใช่ว่ะ ใครใครจำได้บ้างฮะ Summoner War เดือนแรกๆเลยนะ นี่ก็คือประมาณปีที่แล้วเลยนะ ช่วงเนี้ยของปีที่แล้วอะเป็นช่วงที่แบบอะไรมากาชาก็คือ แถวนี้ไอ้บ้านนี้เลย ใครอยากได้แสงมืดให้มากดที่บ้านนี้นะฮะแล้วจะมีคนยืนที่นี่ทุกวันนะฮะ ทุกวันนี้ก็คือไม่เหลือใครละ <laughs> เรทดีจัด เรทดีจัดจนไม่มีใครอยู่มากดละ มึงบ้าปะเนี่ยฮะ มึงบ้ามากดหรอเปล่ามึงบ้าปะเนี่ยยังเล่นอยู่เออเนี่ยสีม่วงมาแล้วหนึ่งดีขึ้นนะ จากฟ้าล้วนโอ้โหม่วงมาแล้วสองเป็นไง เป็นไงอันนี้ม่วงสามมาดิโดเอ้ยไอ้บ้า ฟ้าล้วนเหรอม่วงม่วงม่วง เหลืออันเดียว การันตีก่อผู้ถามจริงเหอะ คือไงอ่ะห้ามใช้เพชรกดเหรอต้องให้ ใช่เหรอ ใช่เหรอ หรอ เรทนี้เหรอ หรอ หรือก่อนหน้านี้ผมดวงดี โอ้ ได้ยากจังวะ โอ้ยตอนได้ก็หลุดเลทด้วยนะมาทองแล้วห้าดาว ทำไมมันหลุดยับได้ขนาดเนี้ย นี่ผมได้น้อยมากอ่ะคือแบบอะไรอ่ะ ทองอุ้ยทองเพียบเลย สี่ดาวล้วน แม่มดสามตัว โดเรมี เหรอทองนี่ทอง นี่ทองปะทองปะทอง เออว่ะมันดูฉากได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ทองเออว่ามันดูฉากมันดูแสงฉากได้ ผมยังอยากได้มืดอยู่อะ เออ ยังอยากได้มืดอยู่อะเอาจริงแบบ โลโล ก็คือ วีดีไฟเสียฮะ อ่ะ อัดต่อเลย เมื่อกี้อาจจะ อาจจะหลุดไปสักสองสามที นะฮะ หลังจากที่รู้ตัวว่าไฟล์เสียก็คือไม่มีไฟล์ช่วงนั้นฮะ นิดหน่อยฮะ แต่ก็คือกูเกลือครับ เกลือ เกลือมาตลอด เกลือมาตลอด คือแบบ มีใครเกลือกว่านี้ไหม ถึงทองมาก็หลุดเลท เออ ตอนนี้ม่วงนะฮะ นะฮะอะทองมาครับ หลุดเลทอีกดิ แน่หลุดเลทเห็นไหมหลุดเลท บอกแล้วว่าแบบมันไม่ใช่แล้วอะมันแบบอะทองหลุดเลทอีกไหม หลุดอีกดิแน่แฟรี่ อะทอง มาหลุดเลทอีกดิ แน่ เป็นไง เป็นไง คือไงอ่ะ สี่สี่ศูนย์จุดสี่คือเยอะกว่าชาวบ้านเขากี่กี่เท่า คือแบบ มันคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดออกสีทองห้าดาวจะได้ แต่ ทั้งคลิปครับ เจ็ดร้อยกว่าโลแล้วตอนนี้ หลุดเลนหมดเลย ออกมาประมาณสี่ตัวแล้ว หลุดเลนหมด เออ ตอนนี้คือแบบ ขอต้องขออภัยนะฮะ กูลมเสียเลย <laughs> เกินไปปะคือออกมาแล้วหลุดเลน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 อ่ะแน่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 หลุดเลนอีกแล้วแน่ หลุดเลนอีกแล้ว หลุดเลนจนไม่อยากหลุดแล้วอะ ม่วง ก็คือได้สามตัวกูพอละ เออคือถ้าเกิดน้องมาอย่างนี้ก็ ก็ก็ใส่เท่าที่มีไปนะ เกินไปอ่ะอันนี้คือแบบ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เกินไปไหม หลุดหลุดยับอ่ะกี่ตัวดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ซ้ำสองครั้งด้วยหกเจ็ด ออกเจ็ดครั้ง แปด ไม่ใช่อันนี้การันตีหมดเลย ลิงอีกหนึ่งตัวแปดครั้ง แปดครั้งหลุดเลนหมดเลย จากการกดไปทั้งหมด เท่าไหร่วะ แปดร้อยแปดร้อยโล แปดร้อยโลออกมาแปดตัว ร้อยละหนึ่งก็โอเครับได้ แต่หลุดเลนหมดเลย เออ เอ้ยอันนี้แบบ ใช่เหรอ ใช่เหรอ เกินไปปะ เออ คือ ก็ขอให้ทุกคนดวงดีนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปคิดกันเอานะ จะกดไม่กดตู้แม่งอย่างเกลือเลย คือสำหรับผมเกลือ สำหรับเพื่อนๆอาจจะไม่เกลือ แต่ผมแบบ โอเค I'm done ผมอาจจะไปกดต่อวันหลัง แต่อาจจะไม่มีคลิปแล้วนะ เออ คือจริงๆก็อยากได้เต็มแหละ คืออยากได้เต็มหมายความว่า อัปเกรดบวกสิบห้าเต็ม แต่ตอนนี้มีแค่นี้ เอาลมมากินอีกตัวหนึ่งอะ วิแต่ได้ลมมาเหรอ ได้ลมมาก็ไม่อยากกินลมหรอก เออ ได้แค่เนี้ยหก อ่ะ แปด เออ เอาจริง ถ้า ถ้าจะมาแค่นี้ก็ ก็ ก็ ก็เล่นแค่นี้ คือแบบหัวเสียเลยอะ มาแบบนี้แบบน่าเกลียดมากอะ แปด หลุดเลทแปดตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไร เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หลุดเลทแปดตัว ชื่อคลิป ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ ก็ถ้าคุณเกลือแล้วก็ดูผมไว้นะ ว่าผมเกลือขนาดไหน ขอให้ได้ตัวที่อยากจะได้ ได้ artifact ที่เล็งไว้นะ ไปนอนพักแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน โชคดีครับ